สวัสดีครับ ก็ในฐานะศิษย์เก่านะครับ แล้วก็นักทำหนัง แล้วก็ในฐานะโปรดิวเซอร์แล้วก็คนเขียนบทนะครับ เรื่องที่ผมอยากชวนทุกคนในห้องนี้คุยวันนี้ก็คือหัวข้อวันนี้นะครับ ก็คือความคิดสร้างสรรค์กับความธรรมดา สองคำนี้ครับ มันเหมือนจะอยู่ตรงข้ามกันตลอดเวลา มันเหมือนจะอยู่ตรง ข้ามกันตลอดเวลา ก็คือความคิดสร้างสรรค์ความธรรมดา ถ้ามีความคิดสร้างสรรค์ความธรรมดาก็จะไม่มีนั่นแหละครับคือหัวข้อที่ผมอยากจะชวน ทุกคนในห้องนี้คุยวันนี้นะครับ เรามาเริ่มมาที่ความคิดสร้างสรรค์ก่อน ในมุมมองผมนะครับ ความคิดสร้างสรรค์คืออะไร ความคิดสร้างสรรค์ก็คือความแปลกใหม่ มุมมองใหม่ๆ แล้วในฐานะคนทำหนังเนี่ยเราใช้ความคิดสร้างสรรค์ตอนไหน ก็โอเคครับในคนทำหนังก็จะเป็นเรื่องของไอเดียตั้งต้นบท ไอเดียในการใช้ทำคิดเรื่องการทำหนังเราใช้ไอเดียประมาณไหนได้บ้าง คือวิธีคิดไอเดียในการทำหนังในฐานะคนทำหนังนะครับ ที่มองว่าที่จะเป็นความคิดสร้างสรรค์ก็คือผมมักจะใช้ เทคนิคที่ว่าลองเริ่มคิดจากสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สิ่งที่เป็นไปไม่ได้มีอะไรบ้าง ถ้าผมลองคิดเร็วๆนะครับ ก็ ประเทศไทยมีเครื่องย้ายมวลสาร ที่ย้ายมนุษย์ไปดาวอังคารได้ภายในเวลาเสี้ยววิ เราสามารถย้อนเวลาได้ เราจะไปขายชุดว่ายน้ำที่ขั้วโลกเหนือในอุณหภูมิติดลบ คือเรื่องที่ผมเล่ามามันคือมันค่อนข้างจะเป็นไปได้ยาก ไอเดียทำหนังมีอะไรอีก เราจะเปลี่ยนกระดาษคำตอบให้เป็นเงินล้านได้ยังไง ทุกคนน่าจะเคยได้ดูหนังเรื่องนี้ก็คือฉลาดเกมโกง นั่นแหละครับ ก็คือหนังเรื่องหนึ่งก็เกิดจากไอเดียแค่ไม่กี่คำพวกนี้แหละครับ ที่เขา ไปทำต่อให้มันเป็นหนังอยู่เรื่องหนึ่ง แล้วความคิดสร้างสรรค์เนี่ย ไปใช้กับอะไรได้อีก ผมอยากจะเล่าย้อนไปตอนที่ผมทำ หนังอีสานเรื่องแรกๆ ก็คือ Thai บ้านเดอะซีรีส์ภาคหนึ่งเป็นหนัง เล็กๆในสตูดิโอในอีสานนะครับ ตอนนั้นเราก็ได้ฉายในอีสาน ไม่ทุกจังหวัดด้วย ได้ฉายแค่ บางจังหวัด โรงก็ค่อนข้างจะมีจำกัด ซึ่งตอนนั้นเราก็คิดว่า เอ๊ะทำยังไงเราถึง จะได้มาฉายในกรุงเทพ เราก็เลยกลับไปทำการบ้านดูว่าถ้าเราจะฉายหนังวันแรกเนี่ยที่ไหนบ้างที่จะมีคนดูหนังเราเยอะที่สุด ตอนนั้นผมก็ไปรวบรวมมาในโซเชียลมีเดียเราก็เลยคิดว่าที่สารคามกับศรีสะเกษน่าจะเป็น กลุ่มเป้าหมายที่คนจะมาดูหนังเราเยอะที่สุด ผมก็เลยไปคุยกับโรงหนังว่า คือตอนนั้นอ่ะที่สารคามศรีสะเกษเนี่ยโรงหนังจะให้รอบเราประมาณ 8 รอบต่อวัน ผมก็เลยไปคุยกับโรงหนังว่าพี่ขอฉายแค่2รอบได้ไหม คือผมกลัวมันไม่มีคนดู กลัวแบบมีค่าใช้จ่ายเยอะอะไรอย่างเงี้ย แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ย เรารู้แล้วว่าถ้าคนไปดูเยอะแล้วโรงแล้วรอบน้อยอ่ะมันจะทำให้โรงเต็ม ซึ่งในวันฉายวันแรกก็เป็นตามที่เราคิดก็คือคนเต็มโรง แล้วเกิดฟรีเกิดกระแสอีสานโรงแตกคนดูหนังเยอะโรงไม่พอ ซึ่งเราได้พื้นที่สื่อกับเรื่องพวกนี้เยอะมาก แล้ววันต่อมาในภาคแรกเราได้ฉายทั่วทุกจังหวัดในอีสานแล้วก็เราได้ฉายในกรุงเทพ แต่ในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยการที่จะอีกวันหนึ่งที่เราจะได้ฉายในโรงเพิ่มขนาดนี้ในความเป็นจริงแล้วเราทำไม่ได้ครับ เพราะว่าในยุคนั้นการจะฉายหนังในโรงหนังทั่วๆไปเนี่ยเราต้องมีการส่งไฟล์ไปที่โรงหนัง ซึ่งใช่ครับก็คือทีมงานเราได้ส่งไฟล์ไปรอที่กรุงเทพไปส่งไฟล์ไปรอที่โรงหนังทุกโรงแล้วแต่แค่ฉายวันแรกอะเราฉายแค่ในอีสานก่อน ทุกอย่างมันเกิดจากการวางแผนหมดแล้วทุกอย่างมันเกิดจากการเตรียมตัวหมด ถ้าเราไม่เตรียมพร้อม โอกาสที่มันมาถึงอะ เราก็จะรับมือมันไม่ได้ ถ้าย้อนกลับมาความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องไอเดียการทำหนังในเรื่องของสัปเหร่อ ทุกคนหวังว่าทุกคนน่าจะเคยดู จริงๆไอเดียทำหนังของสัปเหร่อจุดเริ่มต้นมาจากไอเดียที่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราสามารถ กลับไปหาคนที่ตายไปแล้วได้7 วัน อันนี้คือไอเดียตั้งต้นที่ผมให้ทีมเขียนบทและผู้กำกับไปทำงานต่อ ซึ่งถ้าคนที่ได้ดูหนังคุณก็จะเห็นการออกแบบโลกหลังความตายกับความเป็นอีสาน ซึ่งถ้าถามผมเนี่ยนะโปรดิวเซอร์ก็ค่อนข้าง จะพอจะภูมิใจในสิ่งที่ ทีมงานเขาได้ออกแบบมาอันนี้ผมมองว่ามันคือความคิดสร้างสรรค์อีกแบบหนึ่ง แต่ ในความเป็นจริงแล้วสำหรับผมอะ ความคิดสร้างสรรค์มันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งครับในการทำหนังเรื่องเรื่องหนึ่งสิ่งที่ผมใช้พอๆกับความคิดสร้างสรรค์ นั่นก็คือความธรรมดาครับ ความธรรมดาคืออะไร ความธรรมดาคือความจริง ความธรรมดาคือสิ่งที่บอกว่าเรายังเป็นมนุษย์อยู่ความธรรมดาคือเกิดแก่เจ็บตาย สิ่งที่ไม่สมบูรณ์แบบในชีวิตอกหัก ผิดหวังสมหวัง รักเขาข้างเดียวแอบรักเพื่อน โดนแม่บ่น ตื่นไปเรียนไม่ทัน ซึ่งเรื่องพวกนี้มันสำหรับผมแล้วมันคือความธรรมดามากมันไม่มีอะไรที่มันแปลกใหม่เลย แต่รู้ไหมครับไอ้ความธรรมดาไอ้พวกนี้ในฐานะนักทำหนังอย่างผมอะ เอามาใช้เยอะมากในการทำงานเรื่อง บทหนัง ถ้าทุกคนได้เห็นในเรื่องของสัปเหร่อเราจะมีสิ่งที่มันแปลกใหม่มันว้าวแล้วก็ผสมผสานอยู่กับความธรรมดาก็คือความเป็นจริงของชีวิต เกิดแก่เจ็บตายความตาย ความ สมหวังและผิดหวัง และหนังในหลายๆเรื่องก็จะใช้เรื่องพวกนี้เหมือนกัน ที่ผมอยากจะบอกก็คือหลายหลายครั้งที่เราไปโฟกัสเรื่องความคิดสร้างสรรค์ จนเราลืมคิดไปว่าบางทีความธรรมดามันก็ใช้ได้นะ มันก็ไม่ได้แย่เสมอไปบางครั้งความธรรมดา มันอาจจะแข็งแรงมากมากพอในการใช้ทำหนังหนึ่งเรื่องก็ได้ แล้วก็ สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งเรามีความคิดสร้างสรรค์ความธรรมดาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่ามันสำคัญพอๆกันก็คือ ความรู้ครับ ผมก็กลับไปย้อนคิดดูว่าตอนที่ มีแต่คนบอกคือทำหนังมาประมาณ8เรื่องเป็นแล้วเป็นหนังอีสานทั้งหมด แล้วก็มีคนบอกเราเยอะมากว่า เอ๊ะทำไมทำหนังอีสานถึงประสบความสำเร็จทำไมถึงทำได้ จริงๆผมก็อยากจะบอกเขาอยู่นะว่าผมก็เรียนที่กรุงเทพ แต่ผมก็มานั่งย้อนดูว่าจริงๆทำหนังเรื่องจริงๆก็ยากนะถ้าเราไม่มีความรู้ แต่ที่เราทำได้โอเคเราเรียนมาเขียนบทวิธีคิดไอเดียผมได้มาจากไหน ห้องเรียน วิธี กับกระบวนการทำหนังผมได้มาจากไหนก็ห้องเรียนกระบวนการลองผิดลองถูกออกกองไม่รู้กี่ครั้ง อาจารย์สอนไม่รู้กี่ครั้งซึ่งกระบวนการเหล่านั้นนะครับ สำหรับผมแล้วผมรู้สึกว่ามันสำคัญมากถ้าเราไปลองทำงานเลยเราคงจะผิดพลาดเลยแต่ในห้องเรียน ผมจำได้ว่าตอนที่ผมเรียนปี 4ผมไปออกกองแทบจะทุกกองที่ขอเพื่อนไปได้แล้วเราก็จะได้ประสบการณ์ตรงนั้นเยอะขึ้น ซึ่งความคิดสร้างสรรค์ความธรรมดาความรู้ในฐานะคนทำหนังในมุมมองผมคิดว่ามันเป็นองค์ประกอบที่มีความสำคัญอย่างมาก ถ้า เรามีไอเดียอยู่10อย่าง เรา แต่ในการทำหนังจริงๆเราอาจจะใช้ไม่ได้ทั้ง10อย่างนะครับเพราะว่า เราอาจจะใช้ได้แค่1อย่างหรือ2อย่าง3อย่างในไอเดียที่มันเจ๋งมากเลยอยู่10อย่างสิ่งไหนที่จะเป็นตัวตัดสินว่าเราควรจะไอ้1หรือ2 3อย่างเนี่ยสิ่งไหนจะเป็นตัวตัดสินความรู้ครับ เราใช้ความรู้ในการเลือกความคิดสร้างสรรค์บางอย่าง เราใช้ความรู้ในการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์กับความธรรมดาทำหนังอยู่เรื่องหนึ่ง ซึ่ง ผมก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าไอ้3ส่วนที่ผมพูดมา สำหรับผมแล้ว ล้วนมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง โอเคครับความคิดสร้างสรรค์มันสำคัญก็จริงแต่ผมอยากให้ทุกคน มองถึงความธรรมดาก็สำคัญเหมือนกัน แล้วก็อยากให้ทุกคนมองถึงความรู้ ก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกัน3สิ่งนี้ถ้าทุกคน รู้และเข้าใจมันและใช้มันให้เกิดประโยชน์สูงสุดผมเชื่อว่า เราจะทำอะไรก็ได้มันไม่ใช่แค่ทำหนังเราสามารถทำอะไรก็ได้บนโลกใบนี้ ที่เราต้องการ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากทุกคน ว่า อย่าลืมคิดถึงความธรรมดาด้วยนะครับแล้วก็ฝากหนังเรื่องสัปเหร่อ2ปีนี้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับ